เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story
สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์
สวัสดีครับ พบกับ Big Talk Big Story นะครับ ผ่านทาง Facebook ของ PostToday นะครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณวิรวินศรีหมด สวัสดีครับ คุณวิรวินครับ
ครับสวัสดีครับพี่นอบครับ
แน่นอนแล้วครับ ประเด็น ที่เราจะมาพูดกันก็มันหนีไม่พ้นเรื่องโควิดนะครับ วันนี้ ดูไปดูมานะ คุณวิรวิน ชักอลเวงนะ
ใช่ตอนนี้
สำหรับประเทศไทย
ครับผมตอนนี้เหมือนเรื่องวัคซีนจะมีขาดหรือจะอะไรตอนนี้คือแบบวุ่นวายกันมากเลยครับพี่นอบ
คือตอนนี้คือมันเหมือนกับว่า มันสถานการณ์ในประเทศเวลานี้ มันเหมือนกับหดหู่กันไปหมด
อืม
คือตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยนะครับผู้เสียชีวิตเนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
นะครับขณะที่ตัววัคซีนเองก็ยังเป็นปัญหา
ไม่ชัดเจนจะมาเท่าไหร่เห็นวันนี้ว่ามีขาดด้วย
จะ ขาดเกินขาดมากกว่าอย่าไปเกินเลยนะ
<laughs> ไม่เกิน
แล้วก็
จะขาด
ไอ้ที่สั่งไปประเภททางเลือกเนี่ยนะครับก็ยังไม่คืบหน้ายังไม่ไปทวงถามกันอยู่โยนกันไปโยนกันมาอยู่นะ
อืม อืม ครับผม
ขณะที่ อัตราการป่วยผู้ติดเชื้อต่างๆเตียงก็ล้นนะเวลานี้นะโรงพยาบาลต่างๆนะ
ใช่ครับ
เตียงขาดคุณต้องนอนรอความตาย
อืมครับผม
นะ ที่สำคัญคือตอนนี้หลังจากที่เรา ปิดแคมป์ คนงานไปปรากฏว่า
อ่า
ตอนนี้ใน2อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยระบาดไป71จังหวัด
เหมือน
เกือบทั่วประเทศอีก
กระจายตอนนี้กระจาย
กระจายไปอีกนะฮะ มันก็เลยทำให้เห็นสภาพการว่าเวลานี้ มันค่อนข้างจะ
ครับ
อลวนอลเวงสำหรับประเทศไทยค่อนข้างหดหู่พอสมควรนะครับ
ใช่ ครับ
วันนี้นะครับที่เราตั้งหัวไว้อลเวงผู้ป่วยล้นเตียงขาดติดเชื้อตายทำสถิติ3วันซ้อน แต่ว่าภาพรวมคือศบคยังมั่นใจว่าเอาอยู่แล้วก็ยังไม่ใช้ยาแรงเพิ่มนะรายละเอียดเนี่ยนะครับ
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ย ตัวเลขเนี่ยศบคเนี่ยนะครับ เขา ตัวเลขศบคเนี่ยนะครับเขาก็มีการแถลง นะครับ
ครับโห
ว่าตัวเลขวันนี้นะที่
พุ่งสูงอยู่เลยวันนี้
วันนี้ตัวเลขเอาคุณวิรวินชัดๆตัวเลขที่เราบอกว่า3วันเนี่ย มัน ทำสถิติ3วันซ้อนเลย
โอ้โหตัวเลขนี้ฟังดูแล้วน่ากลัวครับโดยผู้ป่วยวันนี้ศบคแถลงล่าสุดวันนี้นะครับพบผู้ป่วยรายใหม่ 6,087 รายนะครับโดยแบ่งในเป็นในระบบบริการ 3,905 รายค้นหาเชิงรุก 1,964 รายในเรือนจำ 270 รายต่างประเทศ 11 รายนะครับโดยผู้เสียชีวิตวันนี้ก็ทั้งหมด 6,087 ขออภัยครับผู้ป่วยรายใหม่วันนี้ 6,087 รายเสียชีวิตวันนี้ 61 รายแต่ถ้าเราย้อนไป2วันนะครับรวมเป็น3วันเมื่อวานนี้1กรกฎาคมนั้นผู้ป่วยรายใหม่ 5,533 รายเสียชีวิต57 รายและเมื่อวันที่30มิถุนายนที่ผ่านมานะครับผู้ป่วยรายใหม่ 4,786 รายแล้วก็เสียชีวิตถึง53รายก็ดูตัวเลขนะครับก็คือเสียชีวิต53 50กว่ารายบวกทุกวันเลยครับพี่นอบ
เอาเป็นว่าเวลานี้เนี่ยนะครับ ยอดผู้เสียชีวิตในสะสมเนี่ย 2,141 ราย
ใช่ครับ
ก็ถือว่าสูงมากจริงๆนะครับ ในวันนี้เนี่ยสำหรับผู้ติดเชื้อที่สูงสุดเนี่ยคือกทมก็ทำสถิติเหมือนกันนะรายวันเหมือนกัน
อ่า ครับผม
2,267 รายนะสมุทรปราการ522
ฮะ
รายนนทบุรี327
ครับ
ราย สมุทรสาคร289 รายปทุมธานี284 ราย
ครับ
ชลบุรี222 รายยะลา201 รายปัตตานี169 รายณสงขลา167 รายนราธิวาส124 รายนะครับ
เนี่ยตรงนี้พี่นอบลองดูดิครับว่าตอนนี้ คลัสเตอร์หลักๆก็คือใจกลางประเทศไทยคือกรุงเทพแล้วรอบๆกับที่เหลือเราจะเป็น
ก็ เป็นพื้นที่
ใต้หมดเลย
สีแดงเข้มกับพื้นที่
อ่าครับผม
4จังหวัดชายแดนใต้นะครับอันนี้เห็นภาพว่า
ครับผม
ค่อนข้างจะหนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะครับว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้อเนี่ยนะครับค่อนข้างจะ
ครับ พุ่ง
พุ่งสูงวันนี้ที่เราเห็นเนี่ยนะครับพอตัวเลขมันติดเชื้อเพิ่มขึ้นวันละ
ครับ
5,000 5,000 5,000 นะครับ 4,000 5,000 เนี่ยครับก็แน่นอนว่าย่อมทำให้การรักษา วันนี้มันเป็นปัญหามากนะคุณวิรวินแม้ว่ารัฐบาลบอกว่าเตียงพร้อม
อ่า ครับ อ่า
มีการปั๊มตั้งเตียงกันเต็มไปหมดแต่ประเด็นสำคัญคือว่าวันนี้ถ้าใครสงสัยว่าตัวเองติดเชื้อเนี่ยยังไม่รู้ว่าไปตรวจที่ไหนเลยนะ
อ่า พอวันนี้เห็น
ค่อนข้างลำบากมาก
ใช่ครับวันนี้เรามีการแชร์ในโลกออนไลน์นะครับผมที่เป็นภาพแบบว่าคนประชาชนไปนอนรอตรวจตั้งแต่แบบฟ้ายังไม่สางยังมืดกันอยู่เลยอะบางคนก็นอนข้างทางบางคนก็นอนหลังกระบะอะไรเงี้ยเพื่อที่จะรอตรวจโควิดนะครับผม
ครับ
นี่คือแบบแค่รอตรวจยังไม่ต้องพูดถึงว่าเตียงนะครับ
นี่พอตรวจแล้ว ตอนนี้นะยังไม่รู้ว่าจะตรวจได้ที่ไหนนะเพราะหลายโรงพยาบาลก็ปฏิเสธนะเต็มหมดแล้วฮะ
ครับผม เต็ม บอกว่าเต็ม
ถ้าป่วยแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะได้ไปรักษาเมื่อไหร่ยังไง
ครับ
วันนี้นะครับยอดตัวเลขที่เสียชีวิตเนี่ยนะครับที่ทำสถิติสูงสุดเนี่ย61รายเนี่ยปรากฏว่าเสียชีวิตที่บ้านเนี่ย5รายนะ
โอ้แปลว่ายังไม่ทันไปโรงพยาบาลเลย
ก็คือว่ามันไม่สามารถไปได้รักษาได้อะครับก็เป็นผู้สูงอายุ3รายแล้วก็เมียนมา2ราย
ครับ อ่า ครับ
นะครับอันเนี้ยมันสะท้อนให้เห็นว่าระบบ
โรงพยาบาล
การ ดูแลผู้ป่วยณเวลานี้ค่อนข้างจะลำบากนะ
ครับ ฮะ
แล้วก็ มันสะท้อนให้เห็นว่าวันนี้ เราเป็นปัญหาในเรื่องของการสกัด
ครับ
การควบคุมโควิดนะให้อยู่เนี่ยมันอยู่ยากแล้ววันนี้
ฮะ
ถ้าดูตามนี้คือตัวเลขเนี่ยขยับขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งแน่นอนว่าทิศทางเนี่ยนะครับวันนี้ ทางศบคแล้วกันนะเอาเป็นตัวแทนของศบคนะครับก็คือเลขาสมช.พลเอกณัฐพลนาควานิชเขาว่ายังไงคุณ
อ่า โอเคเป็นผู้บริหาร ครับผม อืม ครับผมวันนี้นะครับก็คือทางเลขาสมชนะครับผมพลเอกณัฐพงษ์นาควานิชนะครับในฐานะผอ.ศูนย์ปฏิบัติการศบคนะครับก็ทางผู้สื่อข่าวก็ได้มีการถามนะครับว่า หากจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยไปถึงหลักหมื่นอย่างเงี้ยทุกอย่างจะพร้อมรองรับไหมท่านก็บอกว่าเราคิดไว้ทุกอย่างครับทั้งการเพิ่มจำนวนเตียงและเพิ่ม เรื่อยๆนะครับนับแต่วันนี้รวมถึงการแยกกักตัวที่บ้านซึ่งคาดว่าภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนจะร่วมมือกันนะครับ แล้วเขาถามว่าเมื่อถูกถามว่าตัวเลขยังพุ่งสูงมาตรการป้องกันจะเข้มข้นไหมเลขยังสูงขนาดนี้ท่านก็บอกว่าคงไม่เข้มไปกว่านี้แล้วครับพี่นอบ
คือมาตรการเนี่ยเขาจะไม่เข้มไปกว่านี้
อืม
และเขาก็บอกว่านะครับนี่คือตัวแทนหลักของศบคละเป็นตัวตัดสินใจด้วยซ้ำไปนะ
ครับ เขาเป็นเหมือนผอ.ศบคชุดเล็ก
ชุดเล็กแต่ว่าส่วนใหญ่ก็มีแนวโน้มการตัดสินใจนโยบายไปทางชุดนี้แหละ
ครับ อ่า
ท่านบอกว่าน่าจะควบคุมสถานการณ์ได้โดยในเดือนกรกฎาคมนี้วัคซีนจะเข้ามา10ล้านโดสซึ่งจะทยอยเข้ามาเมื่อฉีดแล้วจะป้องกันอาการรุนแรงได้นะครับ
<laughs> ครับ ครับ
คือประเด็นก็คือว่าทางศบคเนี่ยนะครับโดยพลเอกณัฐพลเนี่ยก็มาชี้แจงใหญ่เลยนะครับว่าที่คิดไว้ก็คือว่าคิดเตรียมไว้แล้วคือว่า
ครับ อ่า
มันก็น่าตกใจนะว่าตัวเลขเนี่ยก็อาจจะแตะเดือนละ
ครับผม
10,000 ไว้ทำนะ
อืมใช่ครับ
แล้วมาตรการที่ใช้เนี่ย ยืนยันว่า
ไม่เข้มไปกว่านี้แล้ว
ไม่เข้มและไม่มีมาตรการใหม่กว่านี้ไม่เข้มหนักกว่านี้นะครับอันนี้ก็ต้องดูนะว่าจะเข้มอีกหรือเปล่าที่เขาไม่เข้มไปกว่านี้เนี่ย
อืม
ก็เพราะว่า เขาบอกว่านายกรัฐมนตรีนะพลเอกประยุทธ์
อืม
และศบคก็ห่วงความเดือดร้อนของประชาชนและคิดว่ามาตรการที่ใช้อยู่ก็น่าจะเพียงพอแล้ว
อ่า ครับ
ซึ่งภาครัฐอาจจะต้องลงรายละเอียดมากขึ้นแหมผมก็
อ่า ถ้า
เรื่องนี้คือว่า ถ้าอยู่กันอย่างนี้มันลำบากนะคุณ
ครับ ใช่เพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกับการระบาดรอบแรกแค่หลักสิบอย่างเงี้ยยังแค่ปิดเมืองปิดประเทศกันเลยแต่ทุกวันเนี้ยเขาขนาดเนี้ยแต่ยังบอกว่าจะไม่เข้มไปกว่านี้แล้วซึ่งมันก็ต้องน่าคิดนะครับพี่น้องว่าจะคุมอยู่ไหมตรงนี้
ครับ คือคุมในตอนนี้มันไม่อยู่อยู่แล้ว
อืม
ถ้าดูกันตามนี้นะไม่ใช่ไปใส่ร้ายหรืออะไรต่างๆแต่ว่าสถานการณ์ณเวลานี้คุมไม่อยู่อยู่แล้วแต่ว่า
ครับ อืม ฮะ
เมื่อไม่มีมาตรการใหม่ก็อย่างที่บอกเราบอกว่ามันอลเวงไงคือว่ามันมีความหวังกันหรือเปล่าว่าตกลงเราจะอยู่กันอย่างนี้แบบที่สิงคโปร์เขาบอกว่าเอาเศรษฐกิจก็เปิดไป
ครับ อืม ครับ
โรคก็คุมกันไป
อืม
อันนี้มันก็ต้องทำอย่างนี้อยู่แล้วก็ถูกแล้วเพียงแต่ว่ารัฐบาลต้องมาทุ่มเทในเรื่องของการป้องกันก่อน
ครับ ฮะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะติดเชื้อกันไปอย่างเงี้ยแล้วการเสียชีวิตเนี่ยนะครับที่สูงขึ้นเนี่ยนะก็มีการอธิบายอีก
อืม อ่า
ก็มีการอธิบายว่าเหตุที่มันเสียชีวิตเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยนะ
ครับ
ก็เพราะว่า มาตรการที่ ในการฉีดวัคซีนเนี่ยมันยังไม่ส่งผลณตอนนี้หรอก
อืม
เพราะว่าถ้าเราฉีดวัคซีนเนี่ยมันก็จะไปอีกสักเป็นเดือนกรกฎาอีก 2-3 สัปดาห์เป็นต้นไปเพราะว่าวัคซีนมันอาจจะมีประสิทธิภาพขึ้นทำงานขึ้นแต่ว่าไอ้ที่เสียชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับคนที่ฉีดหรือไม่ฉีด
อ่าใช่ ทำงานอ่า อืม
นะครับมันก็เลยมองว่า เอ๊ะจากนี้ไปเนี่ย เขายังมั่นใจเรื่องการเดินหน้าเรื่องวัคซีนนะครับแต่สภาพการที่เป็นอยู่เนี่ยนะครับ
อืม โอ้โห
คือผมว่ามาถึงตอนนี้นะคุณวิรวินนะ
ครับ
เรื่องเตียงเนี่ย
อืม
อย่าเป็นเตียงทิพย์ได้ไหม หันมาตรวจหันมา คัดกรองนะเอาจริงเอาจังในการตรวจและการเข้มข้นมากขึ้นเพราะว่าที่ผ่านมาในแสดงให้เห็นแล้วถึงความล้มเหลวนะ
ครับ ครับผม
ตั้งแต่เรื่องของพอปล่อยคลัสเตอร์แรงงานกลับบ้านไปปิดโดยที่ไม่มีมาตรการปรากฏว่าไปติดทุกเกือบทุกจังหวัด
ครับ
เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นนะว่ารัฐเนี่ย
กระจาย คุม
ค่อนข้างจะคุมไม่ค่อยอยู่แล้วยิ่งตัวเลขเป็นอย่างนี้อีกแล้วก็มาตรการก็บอกว่าไม่เข้มข้นกว่านี้แล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าจะใช้มาตรการแบบไหนยังไงนะแต่ว่า
ไม่อยู่ ครับ อืม
ถ้าเป็นในลักษณะอย่างนี้ค่อนข้าง ลำบากนะ
อืม
เอาอยู่ยากอยู่เหมือนกันเพราะว่า
ขนาดมาตรการขนาดนี้ประชาชนก็แบบส่งเสียงเสียงร้องว่าลำบากกันขนาดนี้แล้วถ้า
ตอน
ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับถ้ายิ่งเข้มกว่านี้ แต่มันก็ไม่หยุด
เนี่ยฮะ แล้วก็ดูเหมือนว่า หลายหลายฝ่ายก็พยายามจะ ตั้งคำถามมันอยู่เยอะนะว่ารัฐสบคมันควรจะมีการทบทวน
อืม
ประเด็นต่างๆไหม
ครับผม
ชุดเดิมจะไหวหรือเปล่า
ครับผม
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคุณทำได้100 200ได้แต่ตอนนี้สถิติประเทศไทยตอนนี้อยู่ลำดับที่70นะ
อืม ครับผม
ของโลกเลยนะอัตราเชื้อนี่ขยับเข้าไปทุกวัน
ครับ
นะสูงขึ้นเรื่อยๆเลยนะอัตราการติดเนี่ยก็แน่นอนแล้วถ้าอยู่อย่างในสภาพอย่างเนี้ย
ครับ
ถ้าไม่ปรับ หรือมีหลายคนวิพากษ์วิจารณ์กันว่าเอ๊ะตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะไปบริหารจัดการ แบบฟังแต่หมอประเภท รักษา
อืม
ไม่ได้ฟังหมอ
พื้นที่
ที่เป็นเขาเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญเรื่องโรคระบาด
ครับ
เพราะว่าถ้าหมอเชี่ยวชาญทางโรคระบาดเนี่ยเขาอาจจะมอง ไกลไปหน่อยว่าอาจจะเรื่องของการควบคุมการสกัดการแพร่ระบาดได้แต่ถ้าหมอรักษาเนี่ยรักษาโรคเนี่ยก็แน่นอนว่าจะทำให้โรคหายอย่างเดียวแต่ว่าไอ้คาดการณ์ข้างหน้าเนี่ย
คุมไม่ได้
การคุมเนี่ยมันอาจจะคุมไม่อยู่
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยมันก็ควรจะมีการไปปรับไปคุยกันผมว่ามันอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่อาจจะต้องปรับหน่อยนะฮะศบคเนี่ย
ครับ ครับ
คุมอยู่ตั้งนานแล้วนะ
ฮะ
แล้วมันเหลวมาตลอด
อ่าครับผม
คุมจากติดเชื้อจากหลักเดียวตอนนี้กลายเป็น
ครับ
5-6 พัน
ครับ
คนแล้วฉะนั้นเนี่ยผมว่าถึงเวลาอาจจะต้องทบทวนบ้างนะครับไม่ใช่ว่าเดินหน้ากันอยู่อย่างนี้แล้วก็
มัน อ่า
บอกว่ามาตรการก็ไม่เข้มไปกว่านี้นะแล้วก็ให้รอ
อ่า อ่า
วัคซีน ทีนี้วัคซีน
วัคซีนเหมือนจะไม่มาตามนัดอีกแล้วพี่นอกวันนี้
วัคซีนที่เราคาดหวังว่าจากนี้ไปเนี่ยเอสตราเซเนกาเนี่ย ได้เดือนละ10 ล้าน10 ล้านโดส10 ล้านโดส
ครับ
เป็นยังไง
อ่ะ
วันนี้
เหมือนจะว่าไม่มาตามนัดอีกแล้วครับวันนี้
ไม่มาตามนัดอีกแล้ว
ครับผมครับผมโดยในวันนี้นะครับทางคุณหมอนายแพทย์นครเปรมศรีนะครับผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนแห่งชาติครับก็ได้ไปพูดในเวทีวงเสวนานะครับถึงว่า วัคซีนโควิดเนี้ยจะเดินต่อไทยจะเดินต่อไปอย่างไรครับโดยตอนหนึ่งท่านก็ได้บอกว่า บริษัทแอสตราเซเนกาคาดว่าในเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมนี้ จะผลิตวัคซีนได้เดือนละ16ล้านโดส แต่เนื่องจากบริษัทต้องจัดส่งให้ประเทศอื่นด้วยจึงไม่สามารถเอาทั้งหมดให้กับประเทศไทยได้เพราะว่าเป็นเรื่องที่จะต้องจัดสรรวัคซีนให้ได้ทั่วถึงเท่าเทียมตามนโยบายของบริษัทแอสตราเซเนกา ดังนั้นการจองวัคซีนของเราก็คือไทยนะครับที่จองไว้61ล้านโดสจากกำลังการผลิตต่อปี180ล้านโดสหรือประมาณ1ใน3ของกำลังการผลิตที่มีอยู่ จึงไม่เป็นไปตามแผนนะครับผมแล้วก็ได้มีการโค้ดคำพูดนะครับโดยของคุณหมอบอกว่าที่ ได้รับจดหมายจากรองประธานบริษัทของแอสตราเซเนกาว่า จะส่งมอบให้ประเทศไทยได้ในอัตราเดือนละประมาณ 5-6 ล้านโดสต่อเดือน ดังนั้นถ้าเราได้มาจริงตามนี้นะครับก็คงต้องจัดหาวัคซีนจากแหล่งอื่นเพิ่ม ถ้าเราอยากตั้งเป้าว่าอยากได้วัคซีนประมาณ10ล้านโดสคือตอนนี้เขาให้เราได้แค่ 5-6 ล้านโดสเท่านั้นจากเดิมคือ10ล้านโดสนะครับทางแก้คือต้องหาวัคซีนจากทางอื่นครับพี่นอก
คือที่ผ่านมาเนี่ยนะครับการจัดหาวัคซีนเนี่ยเราต้องยอมรับนะประเทศไทยเนี่ยเขามีการยอมรับกันแบบว่าล่าช้ากันพอสมควร
อืม
ประเด็นสำคัญก็คือว่าพอล่าช้าแล้วเนี่ยนะครับก็ใจก็ไม่เปิดกว้าง
ครับ อ่า
คือแทนที่จะไปคว้าไปซื้อ
กว้านมาเลย
หลายๆหลากหลายเนี่ยนะครับก็ไม่ซื้อไปเพิ่มอยู่ที่
สองสามตัว
เบื้องต้นเนี่ยก็คือว่าซีโนแวค และก็คาดหวังนะครับทำเป็นแผนของการฉีดวัคซีนไปคาดหวังเอสตราเซเนกาเนื่องจากว่า เรามั่นใจว่า
ครับ
ต้องสั่งซื้อเอสตราเซเนกาเพราะผลิตในเมืองไทยไง
ฮะ
ฉะนั้นเนี่ยไปคาดหวังว่า จากนี้ไปก็จะฉีดจนถึงสิ้นปีให้ได้ 50 ล้านโดส
ครับผม ตามเป้า
50 ล้านคนฉะนั้นเนี่ยพอเป็นอย่างนี้ก็แสดงว่าที่เราคาดหวังว่าเดือนละ10
ครับ
ล้าน10 ล้าน10 ล้านจากนี้ไปเนี่ยเราจะได้เดือนละครึ่ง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 แล้วจะทำมันยังไง
ประมาณนี้ อ่า
ที่ผ่านมาเนี่ยก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์แล้วเพราะว่าเอสตราเซเนกาไม่มาตามนัดแล้วก็ไปดั้มซื้อ
ครับ อืม
ซีโนแวคเข้ามา
อ่า
แล้วซีโนแวคตอนนี้ก็ถูกสงสัยถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของคุณภาพ
มาตรฐาน
มาตรฐานและราคาก็ยังสูงอีกคือคุณภาพก็ยังมีปัญหา
ครับ
ราคาก็สูงอีก
อืม
คือรัฐบาลเองก็ไม่ค่อยตอบความจริงนะเท่าไหร่ นี่ปัญหาว่า แล้ววัคซีนทางเลือกที่รัฐบาล บอกว่าได้ไปเจรจาติดต่อกัน
อืม
แล้วภาคเอกชนก็มีความต้องการเป็นอย่างยิ่งแล้วเนี่ยมันไปอยู่ขั้นตอนไหนยังไง
อืม อืม
วันนี้ถึงบางอ้อกันหมดเลยเหมือนกัน
<laughs>
เพราะว่าคุณหมอบุญวนาสินนะครับประธาน
ครับผม
กรรมการบริษัทธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปจำกัดเจ้าของโรงพยาบาลธนบุรี
ครับ อ่า
ก็บอกว่า ไอ้ที่มันยังไม่คืบหน้าเนี่ยนะครับเพราะว่า เป็นเพราะว่ารัฐบาลเนี่ย ยังไม่ยอมเซ็นสัญญากับ บริษัทวัคซีนโมเดอร์นานะเพราะคนถามกันเยอะเรื่อง
อืม
วัคซีนโมเดอร์นานะครับของไฟเซอร์หรือโนวาแวคอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่าทั้งหมดเนี่ย จะซื้อได้ก็ต้องผ่าน องค์การเภสัชกรรม
ครับผม
นะครับต้องผ่านรัฐบาลซื้อตอนรัฐบาล
ครับผม
คุณหมอบุญนะครับก็บอกว่า เขาได้สอบถามไปยังผู้ผลิตวัคซีนทั้งโมเดอร์นาและไฟเซอร์นะครับ
ครับ
ระบุว่าไทม์ไลน์การสั่งซื้อวัคซีนภายหลังเซ็นสัญญาซื้อขายแล้วในทางบริษัทจะต้องใช้เวลา 4 เดือนถึงจะส่งวัคซีนไปยังประเทศผู้สั่งซื้อวัคซีนได้
อืม ครับ
หากไม่ติดเงื่อนไขจากรัฐบาลบริษัท ของธนบุรีเนี่ยนะเตรียมพร้อมทำการสั่งซื้อโมเดอร์นาและไฟเซอร์ไปแล้วเนี่ย50 ล้านโดสตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 63 นะคุณหมอบุญบอกอย่างนี้นะคือถ้าไม่ติดเงื่อนไขของรัฐบาลเนี่ย
อ่าโห ครับผม
ทั้งไฟเซอร์และโมเดอร์นาเนี่ยนะครับ50 ล้านโดสเขาสั่งซื้อไปตั้งแต่เดือนต
อืมุ
ลาแล้ว
ครับ
แล้วก็ คิดว่าจะมาฉีดให้ประชาชนได้ ตั้งแต่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 64 ก็ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา
อืม ครับผม
นะครับ แต่ว่า พอเอกชนดำเนินการทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยภาครัฐไม่ยอมเซ็นให้
อืม
โดยให้เหตุผลว่าต้องซื้อแบบรัฐต่อรัฐทำให้เอกชนไม่สามารถสั่งซื้อวัคซีนทางเลือกได้และต้องรอวัคซีนมาจนถึงปัจจุบัน
อ่า อืมก็คือเอกชนน่ะติดต่อบริษัทไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
นี่เห็นไหม ตุลาแล้ว
อืมพอเรียกพอไม่เซ็น
ซื้อแต่ ติดที่ขั้นตอนรัฐเนี่ยฮะ
อ่า
แล้วก็บอกว่า ล่าสุดเนี่ยก็ได้ตรวจสอบไปยังบริษัทไฟเซอร์และโมเดอร์นาพบว่าจนถึงขณะนี้ ยังไม่มีการเซ็นสัญญาสั่งซื้อทั้งวัคซีนไฟเซอร์และโมเดอร์นา
โอ้ ครับ แต่
จึงอยากให้ความกระจ่างว่าทำไมถึงช้า
บางอ้อ
นี่ไง
บางอ้อแล้วเนี่ย
ทั้งที่เอเชียได้กันเกือบทุกประเทศแล้วฟิลิปปินส์ได้ไฟเซอร์รอบที่3แล้วรวม 40 ล้านโดสเนี่ย
ครับ อืม
สิงคโปร์มาเลได้หมดแล้ว
อืม
คือปัญหาของเราเนี่ยก่อนหน้านี้ถ้าจำ กันถ้าผมจำไม่ผิดนะก็มีรัฐมนตรีอนุทินเนี่ยแหละก็พูดถึงว่าไฟเซอร์เนี่ยก็ได้ส่งไปให้มีการอัยการตรวจสอบ
มัน อ่า
เรื่องของสัญญาแล้วอะไรแล้ว
เอกสารอ่า
ปรากฏว่าวันนี้นะหลังจากที่คุณหมอบุญพูด มาว่ารัฐบาลไปสอบถาม เจ้า ผู้บริษัทต่างๆที่
อ่า
ได้ ดำเนินการไปเนี่ยปรากฏว่าติดที่รัฐบาลไม่ดำเนินการให้
ครับผม
ปรากฏว่าวันนี้ อัยการก็พูดชัดมาอีกว่า
ว่า
ไม่มีนะ
เอกสารนะครับ
สัญญาไฟเซอร์ โมเดอร์นา
เอาที่
ไม่เคยส่งไปที่
แล้วที่ผู้บริหารบอกว่าเอาไปให้เอกสารตรวจสอบเอกสาร
อัยการเลย นี่ก็ไม่รู้ว่าตกลงว่าอยู่ที่ไหนอย่างไร
เอกสารทิพย์ป่ะเนี่ย
นี่แหละครับมันให้เห็นเลยนะเรื่องนี้ว่ามันมีความไม่ชอบมาพากลกันใครเป็นคนดอง
ครับ ครับ อืม
ก็รู้กันอยู่นะวงในก็รู้กันอยู่ว่ามันมีการตุกติกกันอยู่ละแต่เพียงแต่ว่านี่เป็นความเป็นความตายของพี่น้องประชาชนนี่เป็นความตายนะครับ
ใช่ เนี่ย
ถ้ายังจะทำกันอย่างนี้มันก็จะก่อให้เกิดปัญหาอย่างที่บอกแหละครับว่า
ครับ
วัคซีนทางเลือกซึ่ง
ครับ
ผมว่าคนไทยเนี่ยสามารถซื้อได้
ขอเพิ่มเติมในตรงนี้นึงครับเขียนบอกว่าดองกันมานานเรื่องการร่างสัญญาเนี่ยทางวันนี้ทางรองโฆษกอัยการสูงสุดคุณประยุทธ์เพชรคุณนะครับก็บอกว่า
ครับ
จากที่ทางองค์การเภสัชเคยได้ให้ตรวจร่างสัญญาจัดซื้อวัคซีนซิโนแวค ทางสำนักงานอัยการสูงสุดได้พิจารณาตรวจร่างสัญญาซื้อซิโนแวคให้กับองค์กรเภสัชไปแล้วโดยเสร็จสิ้นเพียงแค่1วันเท่านั้น แล้วก็ก่อนหน้านี้ครับทางสถาบันวัคซีนแห่งชาติแล้วก็กรมควบคุมโรคขอให้ตรวจร่างสัญญาซึ่ง2สัญญานะครับใช้เวลาทั้งสิ้น5วันเท่านั้น
ครับ
และที่ผ่านมาที่แบบหลายเดือน <laughs> มันคืออะไรครับผม
ก็คือว่า ในเมื่อของไฟเซอร์กับของโมเดอร์นาไม่ได้เข้าไปเนี่ยนะครับ
อ่า
ก็แน่นอนว่าจนถึงวันนี้ก็ถือว่ายังไม่เข้าไป
ครับ
คุณหมอนครนะครับเปรมศรีนะครับผอ.สถาบันวัคซีนนะ
อ่า
ก็ที่ไปพูดในงานเสวนาเนี่ยนะครับที่ไปยอมรับว่าแอสตราเซเนกาทำเรื่องมาว่าเราอาจจะไม่ได้ตามนัดแล้วเนี่ยจะได้ครึ่งเดียวเนี่ยนะครับ
<laughs> ไม่ ไม่ตามนัด10 ล้าน10 ล้าน 5 ถึง 6 ล้าน
ก็ มาพูดเรื่องนี้เหมือนกันก็บอกว่าตามขั้นตอนเนี่ยเมื่อมีการให้มีการสั่งจองก่อนเมื่อสั่งจองไปแล้วตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะบอกว่ามีการสั่งจองไปแล้วมีการล็อกยอดแล้ว20ล้านโดสอยู่ระหว่างทำสัญญาสั่งซื้อ ซึ่งดูสัญญาแล้วมีข้อเสียเปรียบในภาพรวมของประเทศจึงต้องไปปรึกษาสำนักงานอัยการสูงสุดสำนักงานกฤษฎีกาหรือแม้กระทั่งขอความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีแต่ว่าคุณขอไปแต่ทำไมมันช้าจังเลยนี่ยังไม่ถึงเลยนะเนี่ย
อืม ไม่รวดเร็วเหมือนบางยี่ห้อ
ก็แน่นอนนะฮะ มันช้ามากเลยนะครับ เนี่ยมันผมว่ามันต้องให้เหตุผลกันค่อนข้างชัดเจนเพราะว่านี่เป็นเร่งด่วนที่มีคนเสนอว่าอำนาจนายกคุณสามารถสั่งการได้อะไรได้นะครับบางประเทศเขาซื้อไปกักตุนจนเสื่อมคุณภาพเขายังไม่มีการมาตรวจสอบหรือไปว่าอะไรกันเลยเพราะอะไรเพราะเป็นทางเลือกให้กับประชาชนป้องกัน
อ่า ครับ ครับผมใช่ ทุกคน ครับ ใช่ แล้ว
ในการแพร่ระบาด
โรคระบาด อืมยิ่งไม่
เขาสามารถทำได้แต่ของเราเนี่ยนะครับ มันโอ้ทำไมมันช้ามัน อืดอาดอย่างกับเต่าล้านปีเลยพยายามคือถ้าไม่มีการกระตุ้นกันออกมาเนี่ย
อืม อืม
ก็ไม่มีการดำเนินการเนี่ยก็ยืนยันว่า
ครับ
คุณหมอนครยอมรับว่า การมันขึ้นอยู่ว่าวัคซีนเนี่ยจะอยู่ที่ว่าจองเมื่อไหร่ต้องยอมรับว่าเราเนี่ยได้จองช้ากว่าเขาประเทศอื่นๆนะ
อืม อืม 4 เดือนนะครับเมื่อกี้เห็นว่าอยู่
เราจองช้ามากก็แน่นอนแหละครับคุณมัวแต่ดูสัญญาดูนู่นดูนี่ดูอะไรอยู่มันก็เลยเป็นปัญหา
อืมอืม
เพราะว่านี่มันเป็นโรคระบาดมันใครซื้อได้เร็วก็จองเร็วก็ทำได้เร็วฉะนั้นเนี่ย
อืม อ่า ครับ
ของเรามัน ยืดยาดแต่ว่าบางยี่ห้อมันได้รวดเร็วเกินไปก็มีการตั้งคำถามว่ามีนอกมีในอะไรกันหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของจะต้องไปตรวจสอบกันนะผมว่านะ
ครับ
อีก แต่ว่าล่าสุดนะ
ครับผม อันนี้ล่าสุดแล้ว
ล่า สุดนะครับ ผู้อำนวยการองค์การเภสัช คุณหมอวิทูลด่านวิบูลย์นะก็ออกมาบอกว่า ได้มีการประชุมร่วมกันระหว่างองค์การเภสัช กับสมาคมโรงพยาบาลเอกชนและบริษัทซิลิกฟาร์มาจำกัดสรุปได้ว่าบริษัทฟิลิกเป็นตัวแทนของโมเดอร์นาในต่างประเทศแต่เพียงผู้เดียวเนี่ย
อ่า อืม
พอประท้วงปุ๊บก็มีการเรียกประชุมกัน
อืม
ก็ยืนยันแล้วว่า โมเดอร์นาเนี่ยนะครับจะเข้ามาในไตรมาสที่4นะครับ
อืม
และไตรมาสที่5รวม5ล้านโดสนะครับ
ก็คือประมาณช่วงตุลากับต้นปีหน้า
และร่างสัญญาจัดหาสินค้ากันแล้วและได้ส่งให้อัยการสูงสุดแล้วเมื่อช่วงบ่าย
อ้าวสรุปเพิ่งมาถึงเอกันตอนบ่าย
วันนี้ เพิ่งเริ่มส่งตั้งแต่ตอนบ่ายเนี่ย
อ๋อ
นี่ครับ
เออ
คือทำงานอย่างนี้กันเนี่ย
แล้ว
มันลำบากสำหรับประเทศไทย
อ่า ถ้าไม่มีการจุดหรือว่ามันก็เหมือนเรื่องมันไม่เดินอะพี่นอก
ครับ อันนี้ก็เห็นได้เห็นสภาพว่า โอ้มันแย่เหมือนกันนะสำหรับประเทศไทยนะ
โอ้ยเราก็คงต้องอยู่
ขนาดวัคซีนเนี่ยนะครับ ความเป็นความตายรออยู่วันข้างหน้าเนี่ยยังแบบ คือไอ้บางบริษัททำไมมันลิ้วซะเกินอ่ะ
อืม
มันมาซะจนแบบ
อืม
สั่งวันนี้พรุ่งนี้เหมือนจะได้อ่ะ
<laughs> ใช่
กับอีกบริษัทหนึ่งโอ้ต้องตรวจสอบ้สัญญากันเนี่ยคือมันเป็นอย่างนี้แหละครับมันถึงทำให้
โอ อ่า ครับผม
สภาพการเวลานี้นะครับ
อ่า
เหมือนตอนนี้คนป่วยเหมือนผึ้งแตกรังเลยอ่ะ
ใช่เพราะตอนนี้
คืออยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลไม่ได้ต้องไปต่างจังหวัดเพราะว่าอยู่ที่นี่เหมือนรอความตาย
ครับ อืม
นะแม้ว่ารัฐบาลประกาศทุกวันเตียงพอหน่วยงานนั้นมีเท่านั้นมีเท่านี้แต่ว่าการตรวจก็น้อยลง
ครับ
การคัดกรองก็น้อยลงโอ้มันจะทำยังไง
ครับ
นี่คือสภาพการที่น่าเป็นห่วงเป็นอย่างยิ่งนะ
ครับ
สำหรับประเทศไทยในเวลานี้
อืม
นะครับ อ่ะนี่ให้เห็นภาพ
ครับแต่วันนี้เห็นว่าทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ก็มีเดี๋ยวอีก2 วันก็จะมีไอ ของซีโนฟาร์มเข้ามา
ซีโนฟาร์มก็มาเรื่อยๆแหละครับเพราะว่าเป็นการซื้อ
เดี๋ยวก็มาครับ
มีการสั่งซื้อ
อ่าถ้าเราทางราชวิทยาลัยซื้อเองซื้อตรง
ซื้อเป็นทางเลือกให้หน่วยงานต่างๆนะครับแต่ว่าในบางจังหวัดเนี่ยวัคซีนต่างๆเนี่ยเรื่องเอสตราเซเนกาเนี่ยนะครับก็บางพื้นที่ก็เริ่มเลื่อนอีกแล้วเหมือนกันบางโรงพยาบาล
อืม อ่า เรื่อง ใช่ก็คงต้องเลือกครับเพราะว่าดูจากที่วันนี้ที่ทาง
นะครับ
สถาบันวัคซีนบอกว่าก็คงได้ครึ่งเดียวเท่านั้น
ก็นี่เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงการทำงานนะครับว่าในช่วงที่วิกฤตขนาดนี้
อืม
ยังมีปัญหาที่ค่อนข้างจะ ลำบากนะไร้ความหวังกันอยู่พอสมควรขณะที่ปัญหาต่างๆก็วุ่นวายอยู่ในขณะนี้นะครับหลายคนก็มองว่านี่คือวิกฤตการณ์แล้วของลุงตู่หรือรัฐบาลลุงตู่
ครับ มากๆตอนนี้
ว่า วันนี้กลุ่มราษฎรนะครับณขณะนี้เนี่ย
เห็น
ก็
ไป
นัดชุมนุมกันไล่ลุงตู่กัน
เห็นวันนี้ว่าไปตั้งตอนเย็นนี้เห็นเมื่อกี้มีว่าไปตั้งตลาดกันตรงทำเนียบแล้วครับผม
เนี่ยนะครับภาพที่ คือภาพสักนิดหนึ่งครับเรามีภาพให้เห็นว่า วันนี้มีกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มราษฎรนำโดยเพนกวิน
ครับผม ครับผม
นะพริชชิวรักษ์นะครับก็พริชชิวรักษ์ก็วันนี้ก็บอกว่า มาไล่ลุงตู่
โดยมีการรวมพลกันตรงแยกอุรุพงษ์ตอน4 โมงเย็นแล้วก็เดินเท้าจากแยกอุรุพงษ์มาตรงทำเนียบรัฐบาลนะครับ
ครับ เนี่ยครับไปดูนะครับนี่คือบรรยากาศช่วงก่อนการชุมนุม
ครับผม
ระหว่างการชุมนุมนะครับว่า
ตรงนี้ตรงแยกอุรุพงษ์ครับ
ก็มองว่า วิกฤตการณ์โควิดที่เกิดขึ้นเป็นการบริหารที่ล้มเหลวของพลเอกประยุทธ์
อ่า ครับ
ทำให้ผู้คนตกงานประชาชนเดือดร้อนก็เลย พยายามจะเรียกร้องผู้คนมาไล่พลเอกประยุทธ์มาขายของกันมาเปิดตลาดนัดกันที่ทำเนียบรัฐบาล
ครับ อืม อืม
ตอนนี้ก็เท่าที่ทราบก็ มีฝนโปรยปลายลงมา
อ่า เห็นว่ามีฝนโปรยปลายมาเมื่อสักครู่นะครับตอน5
บ้างนะครับ
โมงกว่าๆนะครับ
ครับก็ บรรยากาศก็นั่นแหละครับอย่างที่เราเห็นภาพนะครับเบื้องต้นเพื่อเราให้เห็นภาพของการที่ทางการเมืองก็กดดันไปยังพลเอกประยุทธ์เหมือนกันว่า
ครับ ครับ
ไอ้การแก้ไขเรื่องโควิด
ครับ
อันนี้เป็นประเด็นเดียวแล้วนะ ไม่ใช่ข้อเรียกร้อง4-5 ประเด็น3ประเด็นอะไรของ
ของม็อบราษฎร
ม็อบราษฎรนะวันนี้คือตั้งใจจะมาไล่
ครับผม
พลเอกประยุทธ์เรื่องการแก้โควิดล้มเหลว
ครับ
นะครับนี่เป็นภาพ นะครับ
ซึ่งตอนนี้จุดยืนของม็อบก็น่าจะเป็นเรื่องหลักตอนนี้เดียวคือไล่นายกก่อนแล้วส่วนข้อเสนออื่นก็คงตามมา
ทิศทางเนี่ยผมดูแล้วเนี่ย ตอนนี้คือ จะไล่พลเอกประยุทธ์ก่อนแล้วนะครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ยเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้กลุ่มไทยไม่ทนนะซึ่งนำโดยคุณจตุพรพรหมพันธ์นะ
อืม อืม จุดพร ครับก็จะไปอย่างนั้น
คุณอดุลเขียวบริบูรณ์ต่างๆเนี่ยก็จะนัดชุมนุมกัน ที่ทำเนียบรัฐบาลเหมือนกันคือสะพานผ่านฟ้าแล้วก็เดินมา
อืม ครับผม
เพื่อเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ลาออกจากตำแหน่งเหมือนกัน
ลาออก ครับผม
นะครับอันนี้คือมันยังไม่ใช่ภาพสดครับภาพก่อนการเดิน
ช่วงเมื่อตอน
มาที่ทำเนียบรัฐบาล
เริ่มตั้งขบวนครับอันนี้
ครับเดี๋ยวส่วนความคืบหน้าเนี่ยของการชุมนุมเนี่ยนะครับทาง PostToday ก็จะไปไลฟ์สดเป็นระยะระยะนะครับติดตามได้ทาง
สามารถติดตามได้ในเพจ
เพจของ PostToday นะครับสำหรับวันนี้ ก็ น่าจะได้ครบถ้วนนะคุณวีรวิน
ครับผมก็คงเราก็คงต้องพูดกันเรื่อยๆครับคุณพี่น้องครับ
ครับ ก่อนจากกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับซึ่งเป็นธนาคาร
ครับ ครับ
เพื่อให้คนไทยได้มีบ้านอยู่ที่เป็นผู้สนับสนุนรายการ Big Talk Big Story นะครับซึ่งเรามีการประจำนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับวันนี้ผมกับคุณวิรวินลาไปก่อนครับพบกับเราได้ใหม่นะครับสวัสดีครับ
รายการ
สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์
เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story
สนับ